สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
เกง summer
เออ แต่ว่าดูก่อนถ้าแกว่าสั้น เพราะว่าแกก็ ลดลงเยอะนะแกไม่ได้สูงเหมือนเมื่อก่อน
ต้องให้เราลองมันจังสิฮู้
เออเนี่ย
มันเป็นกางเกง summer นะ
ใช่นั่นน่ะแกว่าใส่ได้
ถ้าพี่ใส่ได้เราก็ใส่ได้
ใช่น่ะ
ว่าความยาว
เพราะว่าเขาไม่ชอบขายาวมากไง
แม่น summer ก็ประมาณนี้
เออนั่นแหละ
แต่ว่าเราเป็นคนเอวสูงไงคล้ายๆว่าความเอวเราอยู่สูงให้เราลองก่อน
ลอง ให้แกดู
อืม
เพราะว่า
ลอง
เพราะว่ามันมียางยืดอย่างเงี้ยย่าแล้วย่าชอบกระเป๋าใช่ไหมล่ะ
อืม
เออสวยดี
ใส่ summer น่ะนะหมายถึงว่าแล้ว
อืม
winter ใส่บ่ได้เพราะมันบาง
อืมแค่นั้นแหละจอยเลยลองเอามา
อืม
ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้พี่
ใส่มันใหญ่
ไซส์ 10
แม่นบ่ ใส่ 10ดิใส่ 10มันดูเล็กเนาะหมายถึงว่าปกติใส่ 10ใหญ่กว่านี้
เออมันยางยืดไง
อืม
อืมมันเป็นยางยืด แต่กลัวแต่ตรงสะโพกย่าไง
แม่นมันสิเข้าได้บ่เพราะว่าสะโพกเรานะ
ใหญ่
เราเป็นคนสะโพกใหญ่แล้วว่าแต่ว่าลองมันจังสิฮู้จ้ะ
เออ อืมนั่นแหละ แต่อีกตัวหนึ่งที่ว่าจอยบอกมันจะออกสีเทาๆไม่เทาอ่ะพี่ก็เป็นกางเกงที่เนี่ยคล้ายคล้ายๆอย่างนี้เลย เออ สีคล้ายๆอย่างนี้แต่ว่ามันจะสีออกเทาๆเหมือนถุงเท้าน้องเมลีนั่นน่ะ
เอออืม
นั่นแหละ แล้วก็มีกระเป๋าไซส์เดียวกับพี่เลย
อืม
ยาวเท่ากันอย่างนี้แหละ
กางเกง summer นั่นบ่
เฮ้ยกางเกง winter
อ๋อ
แต่ว่ามันใส่ summer ได้เพราะว่ามันไม่หนามาก
อืม
นั่นแหละจอยว่าแล้วย่าบอก
สีแม่
เออ
งามแต่
เออ แต่ละคอมันสวยมันลายสวยไงพี่เออลายสวยสำหรับคริสต์มาสเนี่ย
เออ เออ
เออไซส์เล็กด้วยไง
เป็นแบบว่าคาร์ดิกันน่ะนะ
เออสวย
สีมัน
แล้วก็มีกระเป๋าไว้ให้ย่าใส่กระดาษทิชชู่อย่างเงี้ยไม่รู้ท่านชอบไหมไม่ชอบก็เอาไปคืนเขาไง
เออเออ
ง่ายๆเอามาลองดูก่อน
ให้เราลอง
เพราะเรายังไม่ได้เสียเงินเนาะพูดถึงอะสวยน่ะ
มันงามเด้สำหรับพี่น่ะนะ
งามงามอืมงามมาสไตล์ มันแบบว่าเรียบๆไม่ต้องมีรูปไม้อะไรไง
อืม
อะมันอุ่นเนาะ
สีมันสดใสใส่มือเสื้อเออไม่วินคริสต์มาสนะ
เออนั่นแหละจอยยังว่า
อืม
พวกพี่ใส่สีแดงกันหมดอย่างเงี้ย คือเลยแหละแต่ดูคอสิมันจะมีสีน้ำเงินกับสีเขียวเหมือนเสื้อจอยอะปะปนกัน
เออมันสวยใช่ไหมพี่นะหมายถึงว่า
สวย
สวยดี
พี่ก็ใส่ได้นะพี่ลองใส่ดูดิพี่ก็ใส่คือ ลองใส่ดูดิ
อ๋อมันบ่มีถุงตัวนี้มันถุงปลอม
ใช่ไหมถุงปลอมเหรอ
ถุงปลอม
จอยก็นึกว่ามีกระเป๋า
ถุงปลอมนี่หมายความว่าเขาเฮ็ดโชว์ซื่อๆนะมันเขาบ่ได้
จอยก็นึกว่ามันมีกระเป๋าพี่ สวยมัน
ดูใหญ่อยู่ด้วยนี่ แต่ว่าถ้าคนบางใหญ่แบบพี่น่ะใส่พอดีนะ
พี่ลองดูดิ
พี่มักใส่ใหญ่ๆมันบ่ได้แล้วเสื้อตัวนี้มันใหญ่ใส่ทับบ่ได้
สวยดี
My cardigan for you try.
Oh, that's nice.
Yeah, you can try. If you like it, you can keep it.
Oh,
If you don't like, we take back to a charity shop.
Nice for Christmas.
Yeah, nice for Christmas.
Oh, it's nice. It's that.
อ่ะ พี่บอกดิว่าทำจากไอ้ขนแกะแท้ๆมาจากสกอตแลนด์ข้างล่าง
This one is nice one from look, you read แล้วตาดีดี
ใช่
Lamb wool.
Yes, it'll be, oh, what do they call it?
นั่นคิดก่อน
God. I know what it is, but I can't think now.
เดี๋ยว
Where they have all these sort of things like this.
ว่าหูนะว่าอย่างแต่ว่าเราคิดบ่ออก
เอามาจากสกอตแลนด์ด้วยนะเสื้อตัวเนี้ย
Mom.
Edinburgh Wool Shop, that's it.
Yeah.
That's what I'm trying to think of.
Edinburgh ยี่ห้อเขา
Yeah.
เป็นของ
I'm trying to think of that.
Yeah.
เออ
That you can keep it, Mom.
What size is it? Medium, yeah.
Yeah, you want to try? If you like it, you can keep it.
Yeah.
If you don't like, we take back.
You're still going to be, are you coming here dinner time?
Yeah.
Well, once I've had me eyes done,
อืมมันสิใช่
Okay.
I'll take this off
Okay.
and do it then.
Okay.
Only at the moment,
Okay.
do you know, this,
โอเคถอดยาก
อืมมันมีหลายอย่าง
เออ
this,
เออเออแก
it's that.
มันซอพี่ มันจะเป็นรูปอะนะ
I don't want to get any blood.
โอเค
Not like
แต่ถ้าไม่เอาพี่ก็เอาไว้ได้นะ ไว้ใส่อะ
เราชอบ I like that. This one summer, Mom. You can try after this summer one. You like it?
Oh, yeah.
อืมโอ้เยอะด้วย
For summer, I think if you can put, you can try. If you fit you, you can keep it.
Yeah.
Have pocket.
Yeah, that'll be nice. Oh, yeah.
This for summer.
ต้องให้แกลอง
You need to try in afternoon, yeah.
Yes. Yes.
If fit you, you
What size is this then?
ไซส์ 10.
Size 10.
10.
Yeah.
Yes, well, at the moment I am about something like this.
เบอร์ 8 เบอร์ 10 นี่แหละก็ใส่แล้ว
อ่าฮะเพราะสะโพกสะโพก
แค่เนี้ยเบิ่งมันหน่อยเนาะแต่ว่ามันกับใส่ได้มันบ่หน่อยเด้นี่สำหรับ
ไม่เพราะมันเป็นยางยืดข้างหลังไง
It's nice is that because it's not quite as
Long or not or looping.
มันบ่แม่นแบบนี้นะบ่นิ่มนะ
Not as thick, you know what I mean?
Not thick, yeah. หมายถึงบ่ thick, yeah.
More like, well, not spring, but
Summer.
You know, if it isn't
Yeah.
hot or cold.
ถ้ามันบ่หนาวนะแล้วว่า
แต่ไอตัวหนึ่งอะมันไม่หนาเหมือนอย่างนี้นะพี่ ไอตัวที่จอยบอกพี่อะถ้าใส่หน้าร้อนได้ไง ไอตัวนั้นอะแล้วก็คือความยาวแล้วก็คือย่าใส่ได้อะ
อืมเดี๋ยวจะให้เราลอง
อืมไอตัวที่
เราสิมีปัญหาหมองสะโพกอะนะเราต้องลองก่อน
เพราะมันไม่ใช่ผ้ายืดเนาะ
อืม
อืม มองละทีนี้
I was just saying, once I've got these on now, trousers,
Yeah.
I don't think I shall want to go into all else.
มักแล้ว
ชอบ
เออชอบครับ
Maybe when in summer, when
Yeah.
when I get them right.
Yeah, ชอบกางเกงละ ไม่อยากจะนุ่งกระโปรงแล้วนะพี่สาย ชอบกางเกงละแล้วเสื้อแกก็ชอบนะ
Nice is that?
Hey, try on when we come back from optician. Yeah. นั่งรอเพื่อนนะเพื่อนมานู่นย่ารอเพื่อนทุกคนย่านั่งรอแล้วทุกคนร้านแว่นตาย่านั่งอ่านหนังสืออยู่นะ รอพี่ชายอยู่จ้ะทุกคน
แต่ใหญ่มันก็มีอะไรนะจอยเนาะ
Fish and chip ใช่
อืม
เออนะทำงาน
เขาไม่มีทำอะไรพิเศษตอนนี้
ไม่
มีแต่คริสต์มาสเมนูน่ะจอยเห็นไหมคริสต์มาสเมนูแต่ไม่รู้เขาเปิดวันนี้ไหมเออนั่นแหละเอาไงขึ้นเออมันจังว่าสกปรกนั่นล่ะจอยแล้วบ่ค่อยชินกับ cup of tea
ไม่เคยเข้ามา
มันผู้เฒ่านะจอย โอเคนั่นละเราก็ไปเอา milk ทางนู้นจอยกับช้อนเรา โอเค อันเดียว เอาสองก็ได้เผื่อไว้ แล้วก็ส้อมพี่ส้อมจอยส้อมเพื่อนนั่นแหละ อะเซะนะเราพอเอาเราบ่กินเราบ่เอาน้ำตาล ย่าโจนผิดหวังนะคะ เพราะว่าไม่มีปลาตอนนี้ ปกติเพื่อนอยากกิน fish and chip เห็นว่านั่นปลาไม่มี <laughs> English breakfast On Friday ค่ะ Fish Friday ต้องมี fish
นั่นของคุณย่า ของคุณย่าก็จะประมาณนี้
You got that and all.
ของเจ๊ทราย
เหมือนกันกับจอย
ไปเดินไป ย่องย่องกันสองคนเนี่ยถึงบ้านพี่ทรายนะย่ากำลังย่องออกจากรถจ้ะทุกคนนู่นพี่ทรายก็อยู่ทางฝั่งนู้นเปิดประตู โอเค ทุกคนยังไง จอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะ bye Mom bye bye.